สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามช่อง YouTube ร้านเทนเจริญยนต์นะคะ วันนี้ที่ร้านมารีวิวรถไถเข้าใหม่นะคะ ตัวนี้เป็น เอ็ม หกสองสี่ศูนย์ SUH นะคะ สภาพสวยๆเข้ามาใหม่พร้อมใช้งานเลยนะคะ ตัวนี้ใช้งานน้อยมากเลยค่ะ สภาพสีเดิมทั้งคันเลยนะคะ ใบมีดดันดินหน้าและผานพรวนตาช้าง รถสวยใช้งานน้อยมากค่ะ เดี๋ยวมาชมดูสภาพตัวรถรอบคันเลยนะคะ สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ไม่เคยเปิดแกะเลยค่ะ สภาพเครื่องเกียร์ดีใช้งานน้อยมากเลยนะคะคันนี้ สีเดิมๆเลยค่ะ หลังคาไม่มีรอยแตกร้าว สภาพด้านยางคู่ตัวนะคะ ยางดีทั้งสี่เส้นเลยค่ะ ผานพรวนตาช้างนะคะ สภาพดีใบยังเต็มนะคะ สภาพด้านหลังค่ะ ไม่มีรอยรั่วซึม ไม่มีรอยออกดามนะคะ ขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะคะ สนใจโทรติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ศูนย์ แปด หก ศูนย์ หก สาม หนึ่ง แปด สาม สอง ร้านอยู่อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ชั่วโมงการใช้งาน ห้าร้อย นะคะ ห้าร้อย กว่าชั่วโมง สภาพสวยใช้งานน้อยมาก จดทะเบียนเดือนธันวาปี หกห้า นะคะ จดทะเบียนปลายปี หกห้า ราคาบอกไว้ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่น บาทนะคะ ราคาต่อรองได้สนใจมาดูรถมาชมรถได้นะคะ จัดส่งให้ฟรีถึงบ้านนะคะ แนะนำคนรู้จักมาซื้อทางร้านมีค่าแนะนำให้คันละ ห้าพัน บาทนะคะ เดี๋ยวมาชมเสียงเครื่องกันนะคะ และดูระบบไฮดรอลิกการใช้งานค่ะ